สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยครับผม
โอ้โห เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
<laughs> โดนเกือบแย่ด้วยครับ
เกือบแย่
เล่มมาเร่งเอา
<laughs> อืมคู่ชกเรามาเป็นไงบ้าง
แข็งแรงครับพี่เขาศอกเขาดีด้วย
อืม เรามั่นใจยกไหน
อืมยกสี่ปลายๆแล้วช่วงยกสี่ปืลายๆเห็นพี่เขาแผ่วด้วย
อ ม อืม เราก็เลยบี้เลยนะ
ครับผม
คิดไหมว่ารูปเกมจะออกมาเป็นแบบนี้
ไม่คิดว่าคิดว่าจะชิงชิงดำเหมือนที่ต่อยนะครับ แต่ว่ามาได้โอกาสชนะน็อกด้วย
เห็นเมื่อกี้ขึ้นไปเอาอาชีพได้เท่าไหร่เอ่ย
สามหมื่น
ได้
สามหมื่นสองสามหมื่น
ประมาณ สี่สามหมื่นสามหมื่นรวมที่น้ำมิตรด้วยประมาณห้าหมื่น
รวม อ่า ก็ประมาณสี่หมื่น ห้าหมื่น
อืม
น้ำมิตรอีกสองหมื่นเนาะ
ครับผมน้ำมิตรให้สองหมื่น
แก้มือดอกไม้ป่าเลยไหม
อ่า
แล้วแต่โปรโมเตอร์ก็ได้ครับ
แต่ใจเราคือได้หมด
ได้ได้ครับร้อย
เวท เวทไหนนะ
สิบแปดสิบเก้าครับ
สิบแปดสิบเก้า
ครับผม
อ่า ช่วงหลังนี่ชนะมากี่ไฟต์
มาสะดุดดอกไม้ป่าไปเดี๋ยว
ก่อนหน้าดอกไม้ป่า
ก็ไปแพ้ที่เพชรลุงที่เกาะสมุยครับครั้งเดียวที่เหลือ
เพชรนั้นก็น่ามาแปดเก้าไฟต์ครับ
แปดเก้าไฟต์ก็แพ้อยู่สองคนนี่แหละเอา
ครับผม
อ่า
เราก็สม
ครับขอบคุณมากครับพี่
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณอะไรบ้างครับ
อยากขอบคุณนามิตรและสทขาวครับ และเทรนเนอร์ทุกๆคนครับผมที่ช่วยช่วยกันแก้เกมแก้อะไรทุกอย่างครับ
ฝากฝากถึงแฟนมวยช่วยเชียร์เราหน่อย
ที่แพ้ สจตูมกันครับ
ฝากขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณมากครับ